ซึ่งก็ทราบกันดีว่าครอบครัวของภูผาเนี่ยเขามีการทำธุรกิจสวนสัตว์นะครับโบนันซ่าเอ็กโซติกนะครับซูที่เขาใหญ่นะแฟนๆก็จะมักเห็นนะครับมิ้นท์เนี่ยไปอยู่สวนสัตว์อยู่บ่อยๆนะครับพร้อมทั้งฝึก
ค่ะ จ้ะ อืม
skill การดูแลสัตว์นะครับประเภทต่างๆที่แฟนหนุ่มสอนอีกด้วย แต่ก่อนหน้านี้นะครับยังมีข่าวนะครับเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์แห่งหนึ่งถูกสิงโตนะครับลุมขย้ำจนเสียชีวิต ก็ไม่รู้ว่านะครับมิ้นท์จะตกใจกับข่าวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับของมิ้นท์กันเลยครับ
เขาเรียกว่าเราเป็นสวนสัตว์ของคุณภูผา กรงเป็นสวนสัตว์ที่ไม่ได้ เป็น adventure park อะไรแบบนี้ค่ะ มันค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้ว ส่วนน้องสิงโตที่ให้ถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเข้าไปถ่ายได้ ก็จะมี keeper ดูแลตามมาตรการอยู่แล้ว ก็คือมากกว่า 2 คน แล้วก็มีการเซ็นใบแบบเขาเรียกรับรองก่อนเข้าไปถ่ายกับน้อง แล้วส่วนมากน้องก็จะต้องอายุประมาณ 3 เดือนจนถึงไม่เกิน 8 ปี เอ้ย 8 เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ ตกใจมากค่ะ ก็คือเหมือนเอาจริงๆอ่ะมินก็คือถามว่าได้คุ้นเคยกับการเล่นน้องมาบ้าง แต่ก็จะรู้ว่าสิงโตเราไม่สามารถหันหลังให้เขาได้อะไรเงี้ยค่ะ คือมินเหมือนอยู่ในอ่ะเราเคยถูกฝึกมา เราจะรู้วิธีการเล่นน้องม่อนอย่างเงี้ยที่เคยเห็นคลิปเขาก็จะรู้วิธีการเข้าหา คือเราจะต้องทำตัวให้ใหญ่กว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า อันนั้นมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะแรงเขาค่อนข้างปะทะค่อนข้างจะสูงเพราะด้วยอายุปีของเขามากก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ ก็อย่างส่วนมากมินจะเล่นไม่ได้เกิน1 ปีอยู่แล้วที่ได้ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิงโตพวกนี้ก็เป็นสิงโตเลี้ยง แต่มินว่าตามมาตรการสวนสัตว์ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า อะไรที่มันปลอดภัยสามารถให้เราเข้าไปเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณภูผาค่อนข้างเคร่งเครียดกับอยู่แล้วอะค่ะ มาตรการเขาค่อนข้างแน่นอยู่แล้วก็คืออย่างตัวมินเองเนี่ยไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเล่นได้เลยค่ะ ก็คุณภูผามีมาตรการค่อนข้างเรื่องสัตว์อะไรเงี้ยเขาละเอียดมากอยู่แล้ว มันต้องดูเรื่องความปลอดภัยคือบางตัวคุ้นเคย แต่ไม่ได้ keeper ไม่ได้เข้าไปถึงข้างในอย่างเวลาทำความสะอาดใช่ไหมคะเขาก็ต้องเก็บน้องไว้ในกรงเพราะยังไงมันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยอยู่ดีค่ะ ก็หลังจากเห็นข่าวมินว่าคุณภูผาก็คงเข้มอยู่แล้ว แล้วโดยปกติเรื่องสัตว์กับเขานี่เป็นอะไรที่แบบเขาเป็นโดยปกติเขาเคร่งอยู่แล้วค่ะมินก็เลยไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้ เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราจะเข้าไปเล่นกับสัตว์ทุกครั้งคุณภูผาก็จะสอนมินเสมอว่า เราเข้าไปอยู่ใน environment ของเขาอย่าเพื่อเข้าหาสัตว์ไปเพื่อหาคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีความว่า ต้องเข้าหาสัตว์โดยการเราต้องตาจ้องตาหรือความคุ้นเคยก่อนอะไรเงี้ยมินก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ เข้าใจทุกวันนี้ยังโดนดุอยู่เลยค่ะพี่หวา จากข่าวที่อ่านมินก็เห็นอยู่ว่าทุกคนกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ สำหรับโบนันซ่าเอ็กโซติกซูก็มั่นใจได้เรื่องความปลอดภัย เพราะว่าโอเคเราดูแลเรื่องมาตรการต่างๆ ตรงตามที่ควรจะเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ